On the ground I lay, motionless in pain. I can't see.
เอาละครับ วันนี้ มา เล่นโปเกซาก้านะครับ ที่มันไม่แข็งแกร่งมากนะ เพราะว่าไปตีอะไรก็เมื่อไหร่ก็ เดทกลับมาทุกทีนะครับ ถ้ามีคำหยาบก็ขออภัยนะ ครับ ไม่ เกลียดจังวะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ โอ้ย ไม่สบายนะ ไม่เข้าใจด้วย ไม่สบาย เจอกันเมื่อไหร่เยอะตาย ไม่ได้มาให้ออเดอร์ ไม่เข้าใจนะ แต่ตัวที่ผมให้ตามผมรู้อย่างเดียว ชื่อว่าลูเกีย นะ มา battle กัน นะครับ ไม่สบายก็ขออภัยด้วย นะ มาดูจะตายไหม แต่ก่อนมันตีไม่เลยตาย ตี ผมมีความรู้สึกแบบนี้นะ ว่าเฮ้ย ตัวมันโดนตีแรงๆเหรอตายไหม มันมีท่าพิษอยู่ตัวนะ โจมตีโคตรแม่น แต่ว่าลูก เหลือแต่โจมตีตีเคน้อยเนี่ย <coughs> ก็บอกว่าไม่ตายนะ ก็เลยต้องทำแบบนี้ โจมตีไม่เข้าเหรอ ดราก้อนคอ โจมตีไม่โดนนะสิ แต่ลูเกียอย่างเงือกนะ เงือกตานี้มันจะไม่เล่นแล้ว พูดเล่น พูดเล่นขนาดนี้ แต่ว่าคนเรียกคนหนึ่งสู้ร้าย ไม่ใช่แล้ว เอาเลย มันก็อัพแต่เลือด <coughs> เนี่ยนะ มันลงมาเร็ว เรามีท่าที่ได้เปรียบอยู่นะครับ เอาเลยลูกเกีย น่ะ แน่นอน เอาง่าย เราชนะนะ ฮะ หัวร้อนเหรอ ไม่ใช่อ่ะมุกนะ แต่ว่า ไม่ใช่มุกตลอดไปนะผมก็ไม่ตายอ่ะ มันได้ของเหลือมากเลย เอาเงินมา อันนี้ก็เอามาเลย เราจะเก็บเพชรนะ เราจะไม่สุ่มหรือเหมือนว่าเรามือบอลสุ่มก็ ฆ่าได้เลย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่นะ ผมจะไม่ฆ่าผมหรอก มันแพ้แน่นอน นะ ถ้ามั่นใจก็เราก็ชนะนะ ถ้าผมมั่นใจนะ เราจะไม่โจมตีนะ ทำไมมันหื่นจังวะแต่ละตัว ลูเกียตายเพราะการเลีย เฮ้ยมันใช่เรื่องไหมอะ ไม่น่าใช่ มันไม่โดนนะถ้าเราบินนะ พูดผิดก็ขออภัยนะ มันไปโจมตีกากจังอะ ลูเกียตายง่ายสุดนะสำหรับผมอะ เอาง่ายๆลูเกียมันไม่ค่อยเทพอะ แบบเฮ้ยโปเกมอนเทพ แพ้โปเกมอนธรรมดา มันไม่อยากร้องไห้นะ เทพแต่แพ้ในตำนาน คืออะไร คืออะไร ไม่เข้าใจ นะ เอาเลย เฮ้ยลูกพี่ ขอตังค์ไม่ใช่แล้ว มุกนะ เราจะรัวเลย จนกว่าเงินจะหมดแล้ววันนี้ เงินในเกมมันไม่ใช่เงินในชีวิตจริงอะ <laughs> เขาจะผิดได้นะ เพราะผมไม่ว่าอะไร เราอยากอัพทูคายอ่ะ ทูคาย นายอัพไม่ได้งั้นเหรอ เดี๋ยวแป๊บนะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ เราเริ่มเล่นรัวเลยนะ เราจะผ่านในด่านเนี้ย เหลืออีก2ด่านนะ อีกก็นานอยู่นะ แต่ละทางมันหนักหน่วงนะ ด่านนี้บอสเป็นมิวใช่ไหมล่ะ เพื่อนผมบอกว่ามันโหด แต่ผมผ่านได้แน่นอน เพราะว่าฝั่งผมมีในตำนานอยู่หนึ่งตัวไง นี่แหละเฮ้ย มิวมันก็จิตแต่เราก็เสียเปรียบนะ แต่ว่าต้องฆ่าได้แน่ มิวไม่ใช่โจมตีระยะสูงนะ แต่ว่าก็ทำได้นั่นแหละ นั่นแหละผมก็มีมิวนะ ผมมีโปเกมอนในตำนาน2ตัว มิวเป็นโปเกมอนที่เกิดจากธรรมชาติหรือไม่ก็อะไรนะ นั่นแหละ แต่เขาอย่างเดียวคืออย่า จ้องผมผมพูดภาษาไม่ชัดนะ ทุกคนก็รู้อยู่ อ้าว วันนี้ก็ขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับ